สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ เข้ามาเอาเด่นล่างนะครับสามตัว มาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็แปดงวด ก็หลุดไปงวดหนึ่งครับที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาผลลัพธ์ออกอะไรนะครับ ศูนย์หกนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับพี่น้อง งวดที่แปดนี่หลุดนะครับ ถือว่าไม่มีเลขศูนย์แล้วก็ไม่มีเลขหกนะครับตามสูตรนะครับ พอดีผลลัพธ์ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็เรามาดูครับสถิติของงวดแรกนะครับ สถิติของงวดแรกก็เริ่มเข้ามาก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้แปดห้าเจ็ดผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ห้าสี่นะครับ ก็ก็ถือว่า เข้ามาที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับพี่น้อง และถัดมานะครับได้สี่หนึ่งสามนะครับผลก็ออกอยู่ที่สามสองนะครับ เลขสามก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้เก้าหกแปดนะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สามหกนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดนี้เข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับแล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้เก้าหกแปด ผลก็ออกอยู่ที่แปดห้านะครับ เลขแปดก็มาเข้าที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ผ่านเป็นงวดที่สี่พี่น้อง แล้วก็ถัดมางวดที่ห้าพี่น้อง ได้ สามศูนย์สองนะครับผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์หกงวดที่ผ่านมานะครับออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ห้านะครับ และถัดมานะครับถัดมาได้ศูนย์เจ็ดเก้านะครับผลลัพธ์ก็ออกที่แปดเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่หกนะครับแล้วก็ถัดมา งวดที่เจ็ดก็ได้หนึ่งแปดศูนย์นะครับผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่สองศูนย์ เลขศูนย์ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ แล้วงวดที่แปดที่ผ่านมานี้นะครับได้สี่หนึ่งสามนะครับผลลัพธ์สองตัวล่างระบาลก็ออกอยู่ที่ศูนย์หกนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าพลาดหลุดไปนะครับตามสูตรคิดคำนวณแล้วไม่มีเลขศูนย์ แล้วก็ไม่มีเลขหกนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ดูครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ได้สามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ นะครับ พี่น้องท่านไหนที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืม แคปสูตรไว้ด้วยนะครับว่า เวลาคิดคำนวณแล้วจะได้เลขตรงเหมือนกับผมคิดคำนวณกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดพี่น้องนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้าว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ พี่น้อง ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่เก้านะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ พี่น้อง เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็นนะครับ สูตรทั้ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาแบ่งปันกันนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับว่า ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ เป็นงวดที่เก้านะครับ แปดงวดหลุดไปงวด ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ลองดูว่างวดที่เก้าเขาจะเดินกลับเข้ามาเดินอีกหรือเปล่านะครับ มามาลุ้นกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ไม่อยากให้คลิปยาวนะครับ งวดที่ผ่านมา ออกเลยนะครับ ศูนย์หกครับ ก็ถือว่าพลาดไปนะครับพี่น้อง ตามสูตรคิดคำนวณก็ได้ สี่หนึ่งสาม นะครับ ก็ถือว่าหลุดพลาดไปนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็คือตัวนี้เลขศูนย์นะครับพี่น้องนะครับ รางวัลที่หนึ่งก็มี ห้า ศูนย์ แล้วก็เจ็ด แล้วก็สาม เก้า สอง นะครับ แล้วก็ใช้ตำแหน่ง ท้ายครั้งที่สองพี่น้อง ท้ายครั้งที่สองก็คือ ชุดนี้นะครับ เจ็ด สาม หก นะครับ เจ็ด สาม แล้วก็หกนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันมาคิดคำนวณให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็พลาดไปนะครับ ก็มาติดตามกันต่อครับ สูตรนี้นะครับ ว่าเขาจะ กลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับ พี่น้อง ว่าจะกลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับ หลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยท้ายครั้งที่สองก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่ทุกครั้งเลยนะครับ พี่น้อง วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ มา มาลุ้นกันครับ คิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันงวดนี้นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ นี่ก็หลักหมื่นบวกกันสามครั้งเลขศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับพี่น้อง ศูนย์บวกหกก็จะได้หกนะครับหกบวกห้าก็จะได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขหนึ่งนะครับแล้วก็บวกเจ็ด คงที่นะครับเหมือน นะครับ หนึ่งบวกเจ็ดก็จะได้แปดนะครับ แล้วแปดบวกสองคงที่ก็จะได้ศูนย์นะครับก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องก็ได้เด่นแล้วนะครับ หนึ่งแปดศูนย์นะครับงวดนี้ว่าจะได้ มาตัวไหนกันนะครับ ว่าจะมาตัวไหนกัน หนึ่งแล้วก็แปดศูนย์ใช่ไหมครับ อ่า ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ แปดงวดก็หลุด นะครับหลุดไปงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับแปดงวดนะครับแล้วงวดนี้เป็นงวดที่เก้าว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่าระหว่างหนึ่งแปดศูนย์นะครับจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ นะครับ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ หนึ่งแปดศูนย์จะมาตัวไหนกันครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ สูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลแปดงวดที่ผ่านมานะครับสถิติเขา ก็งวดที่แปดก็หลุดเลยนะครับแล้วงวดที่เก้านี่แหละครับจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ หนึ่งแปดศูนย์นะครับจะมาตัวไหนกัน ก็ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับที่จะนำสูตรแต่ละสูตรไปใช้นะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับ ก็โปรดพิจารณาด้วยนะครับก่อนจะนำตัวเลขไปใช้กันจริงนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณเหมือนช่องไทยพารวยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าไหนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กดติดตามกันไว้นะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับเฮงๆปังกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับลากันไปก่อนนะครับ